ตอนนั้นตอนน้องนุ่น ไวรัลใหม่ๆเนาะที่เห็นอยู่ใน TikTok อุ๋งอิ๋งชอบเลยเด้ อุ๋งอิ๋งชอบแล้วก็แบบ FC แชร์เยอะเลย เออแล้วนางแบบสอนความไหมตอนดำดงพูด
ไปล้อไปล้อ
ไปล่อไปล่อ
นะ
ตอนแรกๆเลยตอนนั้นแบบ ยังไม่เท่าไหร่ไงตอนนั้นยังแรกๆตอนดำดงกำลังมาไงกำลังเริ่มคนกำลังเริ่มรู้จักเลยเออผมเอาไปล้อบอกว่าเนี่ยก่อนจับข้อเจ้าของบอกเลยวะ
ยังใช่ค่ะยัง นอกจากแล้ว
เนี่ยเป็น เขินเป็นเขิน เออตอนนี้มาเจอกันแล้วนะครับ เจอกันแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่
แป้งมา
ไม่จ่าย
เซ็นทรัลอุบล
เป็นท่านอุบล
ดำรงรู้จักอุ๋งอิ๋งไหมรู้จักสาวน้อยรู้จักพ่อโจไหมเคยเห็นผ่านสื่อไหม
ชอบเสียงน้องมากเลย เห็นค่ะ
ว้าว
แต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะได้มาเจอน้องไง
โอ
อันนี้ต้องเสียบเลยใช่ไหมเสียบมาใช่ไหม
ชอบ้เสียงเสียงดีเสียงดีมาก
เสียบไม่ มันนี้เสียบว่าเสียบว่า
แต่ว่าติดตามเหมือนกันเห็น
มีเสียงไหมว่าจ้า
หนูก็เป็น FC น้องเหมือนกัน
ว้าว
หรือว่าเป็น FC น้อง
เห็นไหม ครับนี่วันนี้ได้เจอกันแล้วนะครับ
เราร้องให้น้องได้ไหม
วันนี้ได้เจอกันแล้วนะครับ
อ่าเนี่ยความชัดเจน คือจะแบบว่าเหมือนอยู่กันคนละวงการเลยเนาะลิเกกับหมอลำ
วงคนละวงการค่ะ
เออ
เดี๋ยวเห็นน้อง
คนละเวเลย
ชอบเสียงนะแต่ว่าฟังออกไหมไม่ออกแต่ว่าชอบเสียงน้องร้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม ได้เพราะหลายคนคิดว่าร้องหมอลำได้ก็ต้องร้องลิเกได้ ซึ่งมันคนละศาสตร์กันเลยนะ
ไม่ใช่ค่ะคนละเรื่องเลยใช่
ไม่ใช่เลยนะ
เดี๋ยววันนี้จะให้อุ๋งอิงเล่นลิเก
อ่ายังไง ยังไงตามสไตล์หมอลำเออในท้องเรื่อง
ใช่ เดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์
เอ้ยอุ้ยในท้องเรื่องอะไรเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์
ครับ เสียดายมากวันนี้ฝนตกนะครับ เดี๋ยว หามือ
มีท้องเรื่องนะ
กันไหมครับ เดี๋ยวหาวันกันใหม่นะครับสำหรับ ไลฟ์หน้าจะเป็นวันไหนนะครับ วันนี้ถือว่า นะครับ เรา ปฏิเสธฟ้าฝนไม่ได้นะครับ ถือว่าเหตุสุดวิสัยก็แล้วกัน เนาะ พร้อมยังครับ
อ่ะพร้อมแล้ว
Stand by
stand by stand by
เจอกันในไลฟ์สดนะครับ3
คิดถึง
นาที
ครั้งแรกในประวัติศาสตร์
มาประวัติศาสตร์เลยเหรอ
ครั้งใช้ต้องใช้ภาษาเล่นใหญ่ พี่นุ่นจ้องตาน้อง
แล้วช่วงนี้มาชมน้องอุ๋งอิ๋งสอนพี่นุ่นร้องหมอลำกันครับ
แคปหน้าจอแคปหน้าจอ
จะเป็นยังไงกันบ้าง
อย่าลืม flash sale กันด้วยนะมา
เขินเขิน
ไม่ต้องเขิน เอ้ยเอ้ยเอ้ยสบตาน้อง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะนับนะ
นิดเดียวใช่ไหมคะ
เตรียมตัวนิดเดียวนิดเดียวให้ร้อง
ร้อยแล้วก็พี่นุ่นก็จะได้วาดตามไง
หนูร้องได้เลยไม่เกิน5 นาทีเชิญครับ
นิดเดียว
ร้องทีละท่อนในโลก
ทีละท่อนทีละท่อน
สอนทีละท่อน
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 มา
เอาละเด้อจ้า
ได้ครับ
ฝากสำเนียงเสียงอ่อน จากหัวใจรัตนาพรหมูลำหลอก มาวอนต่อ
เอาแค่นี้แหละลูก
เดี๋ยว นุ่น
เดี๋ยวเราบอกทีละคำฝากสำเนียง
เดี๋ยว
ฝากสำเนียงอะไรลูกฝากสำเนียงฝากสำเนียง
อะไรครับ
ฝากสำเนียงเสียงอ่อน
ฝาก
แค่นี้ก่อน
ก่อน
ได้อยู่นะ
ได้แล้วได้แล้ว
ฝาก สำ
ฝากสำเนียงฝากสำเนียง
ฝากสำเนียง
อันนี้ลูกคอกี่ชั้น
ฝากสำนี นี้
เออเฮ้ยได้ได้
ได้ได้ได้
มันมีวิธีเขย่าลูกคออยู่ลูก
ยังไงพ่อ
แต่ว่าพ่อสอนหน่อย
ฝากสำเนียงเนี่ย
เออ
สำเนียง
อันนู้นต้องรู้อันนู้นต้องรู้
รู้ก่อนพ่อกับพ่ออันคือเนี่ย ทุกคนได้ อันนี้เป็นเทคนิคนะ ซึ่งคุณพ่อ
อ่ะลองดูนี่พ่อแนะนำวิธีแล้วนะ
ระดับพ่อแนะนำถ้าลูกไม่ทำไม่ได้อ่ะ
ฝากสำเนียง
ให้คุณ
พ่อลำด้วยพ่อลำด้วย
ฝากสำเนียง
มา
ฝาก สำนี
เนี่ย
เขย่าแล้วมาเลย
แล้วมาเลยเห็นไหมล่ะ
เขย่าแล้วมาเลย
อันนี้คือชายน้อยหรือเปล่า
ถ้าอยากไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็นการเป็นเรื่องจริงเหรอพอทฤษฎีนี้จริงเหรอ
อะไรนะ
ไม่จริงเหรอเขาแกล้งหนู
อินเลยอ่ะผมนึกว่าหมอลำต้องทำอย่างนี้อ่ะต่อเลยท่อนต่อมา
เอายังจบแล้ว
ยัง อันนี้ก็ขึ้น อ่ะ ฝากสำเนียงแล้ว
ฝากสำเนียง จากหัวใจรัตนาพร
จากหัวใจ รัตนาพร
เย้
ยังไม่ไผมว่าต้องมีท่า จากหัวใจรัตนาพรจะต้องมีท่าไงให้จะให้ออก
หัวใจ รัตนาพร คือหนูไงรัตนาพร จากหัวใจหัวใจตรงนี้
ตรงนี้
จากหัวใจรัตนาพรนี่
จากหัวใจ รัตนาพร
อ่ะถือว่าซ้อมเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเริ่มแต่แรกเลยมา เพราะเรา อ่ะ
ลิเกลิเก
ลิเกบ้าง นะเมื่อกี้น้องก็สอนง่าย
ตรอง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 
ๆชอบกระดิกมากมาน้องนุ่น
สิบนิ้วมโน สัมโมทนี ด้วย สุนทรียรุ
อะไรนะอะไรนะ ทีละวักทีละวัก
เหมือนเอาคืนอ่ะ
เดี๋ยวมันเป็นรอบเอาคืนหรือเปล่ามันเป็นการ battle ไม่เขาใส่มาเราใส่กลับเลยนะ อ่ะ
มันมียากง่ายต่างกันอยู่เนาะ
ขอลูกอมขอลูกอมขอลูกอมให้น้อง อ่ะ พร้อมไหมครับ
สิบนิ้ว
ว้าโถ
อ่ะแค่คำว่า10 นิ้วก่อน อ่ะทีละคำทุกคนต้องได้ใจดี
โจ
นี่ไงลูก10 นิ้ว
ๆ
มันก็ไม่แห้งกวน
ให้หนูร้องให้พ่อโจทำท่า
ลิเกนี่เสียงสูงมากเขาออกขี้ของเขา
เอาขี้ของเอานะ
ไอ้ที่ของแมวแบนแบนที่เราชนะ
10 นิ้ว
ได้ได้ FC ตอนนี้ สู้เขาบอกว่าสู้เขาลูกสาวสู้เขาสาวมาสู้เป็นกำลังใจสู้
10 นิ้วอะไรนะ
สิบนิ้ว มโน สัมโมทนี
10 นิ้วมโน
สัมโมสัมโม
เพราะว่า10 นิ้วก่อนทีละอย่าง
เอา
เอา10 นิ้วให้ได้ก่อนเอา10 นิ้วให้ได้ก่อนแล้วที่เหลือมาทุกคนเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับ
สู้ FC เอาใจ
5 นิ้วก่อนก็ได้
ช่วย FC เอางี้
มันยากแล้ว
ระหว่างที่ FC เอาใจช่วยนะครับตอนนี้กด flash sale กันเลยเพราะอยากรู้ว่าได้ราคาเท่าไหร่ด้วยทุกคนเขามาร้องให้ทุกคนดูขนาดเนี้ยไม่รักไม่สนับสนุนไม่ได้แล้วนะดังนั้นอยากให้จัดในไลน์นี้เลยเพราะอย่างที่บอกว่าโปรโมชั่นต้องกดให้กำลังใจ เดี๋ยวครับเริ่ม
กำลังใจมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้ อุ้งอิงบอกหน่อยว่า กดให้กำลังใจมันไม่ใช่กดหัวใจนะ
ขอกำลังใจลูก
10 นิ้วลูก10 นิ้วถ้า20 นิ้วไม่ได้เดี๋ยวพ่อจะเอาไปช่วยเป็น 20 นิ้ว
อุ้งอิงบอกให้กดให้กำลังใจก่อนคือถ้าใครกดเยอะหนูจะร้องอย่างเต็มที่ กด flash sale เพราะราคาตอนนี้พิเศษเหลือไม่เกิน5 นาทีแล้วเร็วๆ อันนี้อ้อนก่อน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 
บอกแม่ FC จ้ากดให้อีหลานเด้อจ้า
ตอนนี้343ฮอตแล้ว
เฮ้ยเร็วเร็ว เร็วเร็ว
เป้าหมายเก้า
ก่อนแค่เลยอ่ะ
อ่ะ
10 นิ้วมโน
อีกรอบเลย
เอาเสียง
เอาคีย์ต่ำก็ได้
10 นิ้วมโน สัมโมทนี
ห้าม
ตั้งคีย์ก่อน
10 นิ้วมโน
สัมโมทนี
สัมโมทนี
ได้ไหม
ตั้งแต่ต้นโลก
อ่ะตั้ง ผมไม่ได้พูดนะเดี๋ยว
มันได้ลงเดี๋ยวพอพาไปเปิดลิเก
ดังนั้นใครอยากฟังหมอลำร้องลิเกตั้งแต่
ลิเกเต้ยเสด็จ
อ่ะตอนนี้ก็
ลิเกเสด็จ
เตรียมพร้อมเลย
เอามาหันเดี๋ยวดิ
ไม่
10 นิ้วมโน อะไรนะลูก
เฮ้ยพ่อ
10 นิ้วมโน สัมโมทินี
ว่าพ่อโจไม่ได้นะน่ะ
พ่อนี่ไม่ธรรมดาเลยนะอ่ะหนูว่าอ่ะต่อเนื่อง
10 นิ้วมโน มโน10 นิ้วมโน
สัมโม
สัมโมทนี
อ่ะปรบมือหน่อยโอ้เป็นกำลังใจ วันนี้อย่างที่บอกว่าตอนนี้รีบกันเลยนะสำหรับ flash sale ถ้าใครยังกดไม่ทันตอนนี้ ถ้าใครสั่งแล้วเม้นสั่งแล้ว
ขอให้เป็นการบ้าน
กดได้เท่าไหร่บอกเราหน่อย ว่าช่วงเวลานี้กดได้เท่าไหร่นะครับเป็นกำลังใจให้กันอย่างที่บอกศิลปินมารวมตัวกัน3คนแบบนี้ไม่ธรรมดาเดี๋ยวมีอะไรบางอย่างที่ทำด้วย วันนี้จริงๆแล้วถ้าตั้งใจโชว์บนเวทีอยากมีโชว์อะไร ที่จะมาฝากบนเวทีเนี่ย
ต้องถามพ่อ
ต้องถามพ่อ
อะไรนะ
โชว์วันนี้ที่จะเซอร์ไพรส์
ถ้าเราบอกมันจะเซอร์ไพรส์เรา
เอ้า ไม่มีโชว์แล้วพ่อ
ไม่
เดี๋ยวมันมีแมท
ลืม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 หมด
สีไป
ลืมลืมลืมหมดสี
ไป
หมดสีหมดสีหมดสี
โอ้ยเหนื่อย
เอาปรบมือ คือแบบรู้สึกยังไง รู้สึกยังไงบ้างที่เห็นพ่อ ของเราเต้น
มันยังไม่สุด
อ้าว
ไม่พี่
ใช่ไหม
อ่ะแป๊บนึงอ่ะเปิดทาง
เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ
อ่ะพ่อ
มาพ่อเดี๋ยวพ่อ
ไหน
ทุกคนเอาอย่างงี้ สุดหรือยัง ถ้าไม่สุดให้เมนไม่สุด ถ้าสุดเมนสุด เดี๋ยวผมจะดูเสียงจาก FC ถ้าสุดจากคอมเมนต์สุดหรือไม่สุด ถ้าไม่สุดจะได้เต้นอีกรอบหนึ่ง
เอางี้นะครับผมเอาตัวช่วยได้ไหม
ได้
หมอนอิงมา
เอาบอลอิงมา
เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในเสื้อ
นี่ ก็นี่ไง
เห็นไหม
และนี่คืออีกหนึ่งท่านที่เราจะเปิดเผยตัวละครตัวสุดท้าย และนี่ครับ ตัวละครลับตัวสุดท้าย
หนูอยากรู้ว่า
แล้ว แป๊บนึง
ใครเป็นคนไปทำเสื้อ
และ ตัวละครลับตัวสุดท้ายที่มาพร้อมกับพวงมาลัย นี่กำลังแบบนี่เห็นนะตัวละครลับตัวสุดท้ายเปิดตัวแล้ว ตัวละครลับตัวสุดท้ายพ่อจะให้หมออิงทำอะไรบ้าง
ให้ทำอะไรคะ
เป็นตัวช่วยพ่อไงลูก
เออเต้นกับพ่อ
ได้
ได้
โอเคเดี๋ยวหนูร้องให้
มาพออยู่เฉยๆสวยๆพ่อตรงนี้ด้วย
เราทำอะไรนะโอเค
ทั้งให้เลือกระหว่างเต้นกับร้องหรือร้องกับเต้น
หรือทั้งร้อง
มันต่างกันเนาะระหว่าง
หรือทั้งร้องต่างกันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลือก choice หนึ่ง
ไม่เหมือนกันสักอันเลย
เอาอะไรดี
มันต้องเป็นถูกทุกข้อใช่ไหมคะ
ตัดสินใจคือ
เต้น
เออ
พ่อก็จะยืนดู
ไม่ได้
พ่อต้องเต้นด้วย
พ่อต้องเต้นด้วย
เอามาเป็นตัวช่วยไม่ได้
พ่อบอกว่าเป็นตัวช่วยเพราะฉะนั้นพ่อก็ต้องเป็นตัวนำ
พ่อต้องเป็นตัวนำเอ้ามีตัวช่วยไม่มีตัวนำมันเป็นไปไม่ได้ มันต้องมีคนนำไปด้วยอ่ะทุกคนพร้อมนะครับอ่ะเดี๋ยวขอแบกให้ทั้งคู่โอ้อ่ะมาเป็นตัวแรงๆเด้อแรงๆเด้อแรงๆเด้ออ่ะถ้าพร้อมแล้ว
พ่อจะเต้นตามหมอนอิงก็แล้วกัน
ได้เพราะหมอนอิงผมเชื่อเอ้ยแบตจะหมดแบตจะหมดแบตจะหมดเดี๋ยวพ่อได้ดูกัน
อะไรคะตรงนี้
ทางนี้ ได้อยู่
ได้ละได้ละได้
อ่ะพร้อมแล้วลืมรูดซิปเวอร์ชั่นของอิงและพ่อโจพร้อมแล้วมา
1 2 3แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาด
ไป
หุ่นปานดาราโกสิบก็ให้มาโชว์คือกับแท้น้ออา
ไป
อยากอายโดนโดน
ไป
สั่งบ่อยาก
ไป
โดนโดนนำ
ไป
เก่งในสีขาวคือเป็นไฮแท้น้อ
โอ้ อ่ะใครอยากเต้นเต้นด้วยยืนเลย
รีวายซื้อมาแต่ใส่
นอ
อยาก
กางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบาย
อ่ะแล้วน้องนุ่นจะนั่งทำไมอ่ะยืนเลยดีกว่ามาเออ
แล้วอยากหัวโลกสีเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวโลก
ไป
พอคนรูปหล่อ
มา
รอ
เริ่มหลุดซิปเริ่มหลุดซิปโอ้อ่ะแรกๆ
ลืมลืมลืมซิบ้าลืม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 หมุนซิบ้าลืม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 หมุนซิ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  เขาจะว่าเราบ้าไหม
ทีหลังเรานัดกันก่อนนะลูกเราจะได้คิดท่าคิดอะไร
ใครคิดอย่างนั้น
ค่ะ
ไม่ได้ทุกคนน่ารักมาก รู้สึกยังไงบ้างปกติเนี่ย คือเขาขายสวย แล้ววันนี้เรามาทำอะไรสนุกสนานตลก
ปกติหนูเป็นคนเรียบร้อยมากเลยคนเรียบร้อยหนูไม่เต้นเลยหนูไม่เต้นเลย เพราะว่าหนูเป็นคนเรียบร้อยมากนี่ตอนเรียนมหาลัยเป็นดาวมหาลัย
เฮ้ยเป็นดาวเลยเหรออ่ะตอบคำถาม FC หน่อยทำไมต้องถือพวงมาลัยดาวเรือง เดี๋ยว
นี่คือ
เคลียร์หน่อยทำไม
เคลียร์ก่อนว่าตอนนั้นอะ
ทำไมเสื้อต้องมีพวงมาลัยดาวเรือง
อันนั้นน่าจะประมาณ6 ปีที่แล้วหรือเปล่ารูปนี้
ใครเอาไป
ใครทำไมใครอย่าง
ใครเอาไป
เนี่ยรูปเนี้ยคือตอนนั้นเป็นวันที่ 18 มกราคมค่ะ เป็นวันที่เรารำบวงสรวงกรมหลวงประจักษ์ที่จังหวัดอุดรธานี เป็นกิจกรรมที่ชาวอุดรเขาจะทำกันทุกๆปีนะคะ
นี่
ยังไงวันนี้เรามาขอบคุณ
โอเคแล้วเนาะ
โอเคเนาะโอเคไหม
ใช่
เฮ้ย
แล้วหนูก็เต้นคือโอเคเลย
มีใครยังไม่สุดไหม
มีใครอ่ะ
ใครอยู่ในนี้ที่เขายังไม่ออกมาเต้นไหม
ยังไงได้ไหม
นะ
ได้ไหมเห็นไหม
เขียว
เสื้อเขียวเหรอ มีคนเสื้อ
แดงๆเนี่ยชุดแดงๆเนี่ยเขายังไม่มาออกกล้องเลยนะ
คือเขาไม่ทำหน้ามา
แม่มา
หน้าเขาอักเสบอยู่
ใครอยากเห็นแม่เฟิร์นกดหนึ่งมาครับ
มาล้วนหนึ่งมาเลย
หนูว่าสาทำหน้ามาหนูว่าหน้าอักเสบอยู่
เอาหน้าสวยๆมาโชว์เร็วแม่เร็ว
ต้องบอกว่า
แค่หน้า
กดหนึ่งมาแค่หน้ากดหนึ่งมาเอาหนึ่งแล้วเว้ย
โอ้ยหนึ่งรัวมาก
คนหนึ่งรัวมาก
หนึ่งยิ่งกว่าอยากได้เสื้ออีกเนี่ยอยากเห็น เอาตบมือ
ขอโทษทุกคนด้วยนะคะพอดีเฟิร์นไม่พร้อมเท่าไหร่นะคะ
เอ้าลืมลืม
ลืมลืมลืมสิอ่ะลืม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 สิลืมลืมลืมสิลืมลืมสิอ่ะลืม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 สิ
โอ๊ยน่าให้เต้นไปแล้ว
ขอบคุณค่ะก็ได้นะเฟิร์นขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ละอย่างไม่มีอะไรง่ายเลย
ใช่แล้ววันนี้ต้องบอกว่าแบบคืออบอุ่นมากประทับใจมากที่เราเห็นภาพ
ขอบคุณน้องๆด้วย
โอเคเนาะวันนี้
ที่ฝนตก
อยากให้คุณเฟิร์นพูดนิดนึงเห็นว่าแบบตั้งใจมาคือขึ้นเครื่องมาแล้วก็เดินทางมาจะต้องจริงๆต้องต่อรถไปที่ศรีสะเกษชั่วโมงกว่าวันนี้ตั้งใจมา
พวกเราตั้งใจมาดูคอนเสิร์ต ของพ่อกับน้องนุ่นนะคะเพราะว่า คือขนกันมาเลยเพื่อที่จะมาดูคอนเสิร์ตนี้เตรียมพวงมาลัยมาเยอะด้วย
ใช่
ของตอนนี้ก็ได้นะไม่เป็นไรนะ ผมเองกับดำดงกับพ่อโจก็รอรับอยู่นะ
ไม่อุ๋งอิงกับดำดงรู้อยู่แล้วว่าเฟิร์นของตลอด
ใช่
แอบไปคล้องให้พ่อหลังเวทีก็มี ที่สำคัญให้เรารอดใต้ อะไร
เวที
รอดมาแล้ว
แม่เฟิร์นทุกมาก
ใช่
เพราะว่าวันนี้แม่เฟิร์นเวทีไม่สามารถไปคล้องได้ก็จะมาคล้องตรงนี้ไง
มีนะน่ะ งั้นก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนแล้วก็
ทุกการ support เนาะ
ใช่แล้วก็เสียใจที่ไม่ได้ดูคอนเสิร์ตเสียใจเหมือนกัน นี่ก็เตรียมตัวกันมา เตรียมม้วนเสือเลย
เอาไว้โอกาสหน้า
จริงเหรอพี่อเล็ก
จริง
จริงนี่พวกคุณซ้อมตีลังกาม้วนเสือนะ
จริง
งั้นรอบหน้าพี่เมย์
ที่กรุงเทพ
มา
จริง
ขนาดอิงฟ้ายังไปซ้อมหน้าเวทีสาวน้อยแล้วนะตอนนั้นสาวน้อยพันธมิตรสแกนอ่ะ
เออ
อิงฟ้ายังไปม้วนสารหน้าเวทีเลยนะ
จริง
นี่เราก็ซ้อมมาแล้วเนาะ
ซ้อมมาแล้ว
เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวรอแจ้งครับ
แล้วเราซ้อมแม้กระทั่งถ้าเสือจมน้ำเราจะหายใจแบบไหน
ซ้อมจริงจังมากเลย
เราซ้อมจริงจังว่าถ้าน้ำท่วมเราก็ยังจะไป
เสียดายมาก
อันเนี้ยผมก็เชื่อว่าเป็นกำลังใจดีๆที่คุณเฟิร์นมีให้เพราะนี่คือครอบครัวจริงๆแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างวันนี้เรามาเจอดำดงมาเจอครอบครัวอุ่นมาเจอทีมงานที่ support อย่างนี้พ่อโจรู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจครับอบอุ่นเป็นอะไรที่น่ารักเหมือนครอบครัวเดียวกันแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือขอบคุณแฟนๆที่ช่วย support เนาะครับทุกๆกำลังใจทุกๆโปรโมชั่น ทุกๆการสนับสนุนแหละครับขอบคุณสำหรับทุกค่าความรักมาแล้วกัน
อันนี้คือเรื่องของกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยอุ้งอิงก็อยากให้ขอบคุณหน่อยวันนี้เจอทั้งพี่นุ่นพี่เฟิร์นและทุกคนมาอยู่รวมกันมองอิงเลยตรงนี้ด้วยเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อ
ก็คือจองเลย
พูดความ
หนูบอกอะไร
บอกอีสานได้เลยเด้อ
ได้ค่ะค่ะสำหรับหนูกะขอขอบคุณแม่
หนูเข้ากล้องหน่อยไหมลูก ก็เถอะไปติดพี่นุ้ย
นะคะแล้วก็หนูเป็นคนหนึ่งที่แบบมักพี่หนุ่นอีหลีแต่ว่าหนูไม่ได้เสแสร้งอะไรนะคือหนูชอบจริงๆแล้วคือครอบครัวหนูก็ชอบดูพี่
แม่หน่อยชอบมาก
ใช่
แม่น้องชอบ
แล้วหนูจะพูดให้นะหนูจะพูดให้ฟังนะเวลาพี่เจออะไรหนูก็อยู่เคียงข้างพี่เสมอ
มาก
ครับนี่แหละครับคือมิตรภาพและกำลังใจดีๆของศิลปิน โอ้โหน่ารักมาก อ่ะนุ่นบ้างวันนี้ฟังความรู้สึกของน้องแล้ว
ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่เฟิร์น ขอบคุณพี่โจ
ครับ
ขอบคุณ กังนำนะคะเสียงไม่ค่อยมีเบาหน่อย <laughs> ก็เป็นเกียรติมากๆเลยแต่ว่าวันนี้เสียดาย แต่ยังไงรอบหน้ามีแน่นอนนะคะฝากพี่ๆแม่ FC ทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกการ support ขอบคุณทุกการสนับสนุนในวันนี้ด้วยแล้วก็ ขอบคุณน้องขอบคุณมากเลยที่เป็นกำลังใจเพราะว่า ในส่วนตัวหนูอะ ชอบฟังเสียงน้อง <laughs> ชอบเสียงน้องร้องเพลงแต่ว่าหนูจะไม่ค่อยได้ดูหมอลำเป็นเรื่องเป็นราวนะคะยังไงก็ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณตรงนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
อ่ะหนูบ้างตัวละครลึกลับที่มาท้ายสุดที่มาถือพวงมาลัยดาวเรือง <laughs> พูดถึงพวงมาลัยดาวเรืองบนเสื้อ
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณแม่เฟิร์นขอบคุณพ่อโจด้วยนะคะที่ทำให้เราทุกคนมาเจอกันในวันนี้นะคะจริงๆแล้วพี่หมุนอิงเนี่ยก็ชอบตัวละครดำดงแล้วก็ชอบพี่นุ่นเนชนกด้วยไม่ว่าจะเล่นเป็นตัวไหนก็ชอบนะคะเขาเล่นได้น่ารักมากทุกบทบาทเขาเข้าแบบถึงบทบาทมากแล้วก็แม่หน่อยยังรอวันที่จะได้เจอพี่นุ่นอยู่นะโอกาสหน้านะคะต้องเห็นพี่นุ่นใส่ชุดลำเพลินนะคะ
อุตส่าห์ว่าจะไม่พูดนะ อุตส่าห์ว่าจะได้เห็นบนเวที
เลย
ใช่ฉะนั้นคือเดี๋ยววันไหนนะครับวันไหนที่นุ่นจะไปปรากฏตัวบนเวทีสาวน้อยแพงปะทะกับอุ๋งอิ๋ง พี่น้องจะได้เห็นนุ่นเนตรชนก นะครับใส่ชุดลำเพลินบนเวทีสาวน้อยแพงครับ
ต้องมีโมเมนต์นั้นอย่าง
ครับแล้วก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับเราก็ขอนำภาพความประทับใจและภาพความสำเร็จของน้องนะครับนำมาฝากท่านผู้ชมกันในท้ายคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเรานะครับ และในคลิปต่อๆไปนะครับแอดมินก็จะนำข่าวสารของวงการลูกทุ่งหมอลำรวมถึงลิเกนะครับและศิลปินหลายๆค่ายหลายๆท่านนะครับที่ เราติดตามอยู่นะครับนำมาทำเป็นคลิปให้ท่านได้รับชมกันในทุกๆวันนะครับฝากกดติดตามรับชมด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ
หนูว่าพี่นุ่นเจ็บคอใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวให้พี่นุ่นนั่งเฉยๆ
เฮ้ย
ต้องทำอะไรให้พ่อโจทั้งเต้นทั้งร้อง
ไม่ได้พ่อร้องไม่ได้ พ่อร้องไม่ได้พ่อร้องไม่ได้
ตอนนี้ทุกคนต้อง
ก็คือจอง
พูดเลยลูก
คุณ
หนูบอกอันนี้
บอกอีสานได้เลยเด้อ
ได้ค่ะสำหรับหนูกะ ขอขอบคุณแม่
หนูเข้ากล้องหน่อยไหมลูก ก็เถอะไปติดพี่นุ้ย
แล้วก็ หนูเป็นคนหนึ่งที่แบบมักพี่นุ่นอีหลีแต่ว่าหนูไม่ได้เสแสร้งอะไรนะคือหนูชอบจริงๆแล้วคือครอบครัวหนูก็ชอบดูพี่
แม่หน่อยชอบมาก
ใช่
แม่น้องหญิงชอบมาก
หนูจะพูดให้ฟังนะเวลาพี่เจออะไรหนูอยู่เคียงข้างพี่เสมอ
นี่แหละครับคือมิตรภาพและกำลังใจดีๆของศิลปิน โอ้โหน่ารักมาก อ่ะชื่นบ้างวันนี้ฟังความรู้สึกของน้องแล้ว
ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณเฟิร์น ขอบคุณพ่อโจ ขอบคุณ กังนำนะคะเสียงไม่ค่อยมีเบาหน่อย <laughs> ก็เป็นเกียรติมากๆเลยแต่ว่าวันนี้เสียดาย แต่ยังไงรอบหน้ามีแน่นอนนะคะฝากพี่ๆแม่ FC ทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกการ support ขอบคุณทุกการสนับสนุนในวันนี้ด้วยแล้วก็ ขอบคุณน้องขอบคุณมากเลยที่เป็นกำลังใจเพราะว่า ในส่วนตัวหนูอะ ชอบฟังเสียงน้อง <laughs> ชอบเสียงน้องร้องเพลงแต่ว่าหนูจะไม่ค่อยได้ดูหมอลำเป็นเรื่องเป็นราวนะคะยังไงก็ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณตรงนี้ขอบคุณมากๆ
อ่ะหนูบ้างตัวละครลึกลับที่มาท้ายสุดที่